วินวอล์ก พี่ว่าเขามาตรงนี้อะแบงค์ มาอีกเลยฉีกเข้าไปฉีกเข้าไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
ว่ามีรุ้นเหรอ
เฮ้ยใจเย็นดิโหเพื่อน เอ้าอ่ะเราให้ทีหนึ่งเราให้ทีหนึ่งเราให้ทีหนึ่ง เราให้ทีหนึ่งเราให้ทีหนึ่ง เราให้ทีหนึ่ง เฮ้ยมันทิ้งพี่ไปแล้วไหมวัว เราให้ทีหนึ่ง
ไม้วัว อู้อู้เออเออใจเย็นเพื่อน
ใช่
โอ้โหรีบเกิน
สวย เราให้ทีหนึ่งมา มาเลย เรามาต่อ มาสวย
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหอย่างกาวเลยโดนตีช็อตนี้ อ่ะ
ลาวทู
ทึบเครื่อง
ปรับเข้าให้
ไปเลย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  เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ต้มไก่อะไรของมึงเนี่ย
เล่นได้ยังลุง
ยัง ยังยังยังไม่มีที่ว่างสำหรับมึงอยู่ดี <laughs> ไปกินต้มไก่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย What the fuck แอป ปึ๊บแอปเอาโดนเจอจบ เดี๋ยว ทางหลังสวย อุ้ยเย็ดโด แม่นจัดช็อตนี้แม่นจัด แม่นจัดเลยช็อตนี้แม่นจัดเลย แม่นจัดจัดช็อตเนี้ยโธ่เกือบอะไรโอ้มองยังไงเกือบจอใหญ่ไหมครับเนี่ย ฮะจอพวกคุณใหญ่หรือเปล่าคุณมาบอกว่ากงมาเกือบไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอ้โหผมแทงแบบ แบบตรงกลางตรงกลางขนาดนี้คุณมาบอกว่าเกือบมันเป็นมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ผมว่ามันไม่ใช่แล้ว พวกคุณไม่พวกคุณไม่ ผมว่าจอพวกคุณไม่ดีแล้วแหละ แหมว่ากงมาเกือบ แม่นแบบแม่นสุดๆอ่ะบอกกงกงเฮ้ คุณมาบอกว่าเกือบไม่ใช่แล้ว ใช่ไม่ที่แบบที่ผมไม่อยากแทงตรงกลางอ่ะคือแบบมันไม่ได้ลุ้นไงใช่ป่ะคือแบบเราเล็งไว้แล้วแบบเออแต่ขอปิ่มปิ่มตรงนี้ว่าแบบปึ้งตรงเนี้ยให้คนดูได้แบบเอ้ยเกือบว่ะถ้าผมแทงตรงกลางคนดูจะไม่คิดอะไรเลยเข้าใจป่ะแต่ถ้าผมแทงริมๆปุ๊บคนดูจะพิมพ์แล้วเกือบว่ะเกือบว่ะช่องแชทผมจะได้เดินจะได้ลื่นแล้วแบบ แบบว่าผมไม่ไม่ไม่เหงาอะไรอย่างเงี้ยเออผมคิดไว้หมดแล้ว เป็นการคิดคำนวณของผมที่แบบว่า สุดๆอยู่แล้วเชื่อผมดิ ผมคิดไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว ถ้าแทงตรงกลางปุ๊บคนละเขาจะไม่จะไม่พิมพ์แต่จริงไหมล่ะแชทจะเงียบอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเนี่ยเมื่อกี้ผมเทียมแบบปิ่มๆเห็นป่ะล่ะ
คือคือ โอ้โยโย่
ตียัด นั่นไง โอ้โห นี่ไง เอาเอางงงงงงก็งงเหมือนกันมาละ ตียัด เฮ้ยเฮ้ยตีไม่ตีเอาเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ ตีไม่ตี ยัดมาแล้วยัดมาแล้วตอนนี้ยัดมาแล้วยัง โอ้โห ยัดมาแล้วโดนไหมเนี่ยช็อตนี้ยัดมาแล้วยัง เฮ้ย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  ว้าว วังโนวันนะ มันไม่มี perk อะไรที่ถ่วงเกมเลยนะระวังนะ ถ้ามีก็ไม่ใช่ขั้นสามอ่ะ
วาง แวบ
โอ้โห
ให้บ้านฟ้าไปแล้วนะพี่
เรื่อง
เอเอ จำได้ว่าอยู่ตรงเนี้ยอ้าวไม่มีแล้ว
ไอ้เหี้ยตรงนี้ไม่มีไม้ด้วยแม่รถแดง แย่แล้ว
ประตูอยู่ล่างกลางบานหนึ่ง เดี๋ยวมีบานหนึ่งพี่ เอ๊ะเดี๋ยวแบงค์ทดสอบให้มีโนวันป่ะ
ไปแล้วเจอกัน
ไม่ตีว่ะพี่มันไม่ตีว่ะ
ไอ้เหี้ยเดินมาจังวะ บัตรรับสามไป สวย เข้ามาที่หน้า
ประตูอู้ ประตูเสร็จแล้วพี่เอก หลังแม่เทพเนี่ยมาได้
กำลังวิ่งไป
มับมา
อีกหนึ่งเพา โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมเรามาเจอกับน้องตังวะ น้องตังในแรงสิบสามโอ้โหน้องตังทีทีเลยกูกูไม่กล้าพิมพ์เยอะเลยเดี๋ยวโดนด่า นาโนวันขั้นหนึ่ง เพราะเขาเดินไม่เร็ว ยุค ผมไม่ด่าเขากลับหรอก ขอโทษ เปิดหน้าต่างทั้งวัน <laughs> ยาวเลย มึงไม่มีอะไรทำแล้วใช่ไหม โอ้ย